อ๋อสวัสดีครับมาชมตะกร้อบล็อกเดียวนะครับ เอ้ร้อยเอ็ดฝั่งโน้นนะครับหันหน้ามาถอดเสื้อต่อสองหนึ่งนะครับฝั่งนี้อาร์ตท่าเรือนะครับนี่อาร์ตท่าเรือกับใคร
ไม่รู้ ก๊อฟครับ
ก๊อฟ ก๊อฟ
ก๊อฟมาลิกิน
ก๊อฟก๊อฟไหนนะ
ก๊อฟท่าเรือเหมือนกันนะ
ก๊อฟท่าเรือนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเอ้ร้อยเอ็ดนะครับต่อให้สองหนึ่งบล็อกเดียวนะครับดูครับ
ปล่อยหยังล่ะลูกพี่
ก๊อฟ ท่าเรือครับก๊อฟ ท่าเรือ นี่นะครับกับ อาร์ตท่าเรือนะครับ
ว่ามีแปรตรงดอก
แต้มตอนนี้
จับกับแอดมินดีกว่าสี่ห้าต่อไป
สี่ห้าหก
เดี๋ยวดิ
แต้มนำอยู่ครับ
โอ้ยแต่ก็ฝั่งนู้นมันแข็งอยู่แล้วครับ
แต้มนำอยู่ครับ
มาเบอร์เซฟดิ เบอร์เซฟเบอร์เซฟ เบอร์เซฟเบอร์เซฟ คันเดียวคันเดียว
ตอนนี้อาร์ตท่าเรือขึ้นนำ สี่ต่อสองนะครับป๊อกเดียวนะครับ
ไปยังนะจะกลับเดี๋ยวกูจะกลับหอไม่ทันนะ กบพี่กบกลับกี่โมงพี่กลับจังโมง
มีไปไหน
ไปดูหนังรู้มั้ง
สองต่อสี่นะครับดูเอร้อยเอ็ดเซฟ
ผมจะกลับหอไม่ทันเลย
เอยังไงครับ
วันนี้มีประชุม
อาร์ตมงลงนะครับโอ้โห ตอนนี้หนีไป หนีไป สี่ต่อสองนะครับ อาร์ตท่าเรือได้เสิร์ฟ เสิร์ฟหยอดหน้าเน็ตยังไง ยังไงกอล์ฟ ท่าเรือ กอล์ฟมงไปเอ๊ยังไงครับ ไม่ออกครับอาร์ตบอกออกหลอก เอายังไงครับเอต่อสองหนึ่งยังไงเอโอ้โห มาแล้วครับตอนนี้หนีไปเป็นห้าต่อสองนะครับ คนเดียวจะยากกว่านะครับเพราะว่าเป็นเหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟของอาร์ตท่าเรือนะครับ
อันนั้นทีมงานพระรามสามดีกว่าไปเมื่อคืนดีกว่า
ใช่ ยืนเห็นว่าผมยิบปุ้ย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 
อาร์ตเสิร์ฟไปเอยังไงครับกอล์ฟ อ่ะเอ โอ้โห ไม่ข้ามนะครับเจ้ากอล์ฟ
ไม่โดนแล้ว
กอล์ฟท่าเรือกับอาร์ตท่าเรือนะครับ
ไม่ได้ไม่เสียเลย
ฝั่งนู้นเป็นเอร้อยเอ็ดนะครับ
มาแต่งโดนแผลไหน
เป็นตะกร้อป๊อกเดียว
เออแผลเดียว แพ้แผลเดียว
นะครับสองต่อห้านะครับ
นั่นแหละเสิร์ฟฟรีน่ะ
เอ เสิร์ฟมาช่องกลางอาร์ตเปิดยังไงกอล์ฟ เอยังไง เอยังไง
อย่าไปเล่นทั้งที่
ยังไง แปะ
ไปยาวอีก
นะครับ
ปึ๊บเออ
เอตีหัวมา
ยาวอีกปึ๊บเออ
กอล์ฟ ยังไง เอ ยังไงครับฝั่งไหนจะ ไปก่อนกันครับโอ้โหเจ้ากอล์ฟไปก่อนนะครับ ใจร้อนไปหน่อยนะครับจะแปร เส้นทางนะครับลูกไม่ข้าม สวัสดีเสกโคล่านะครับ คนไปอยู่สนามนู้นหมดนะครับ สนามนี้เลยไม่มีนะครับ มาดูเอร้อยเอ็ดได้เสิร์ฟตามหลังอยู่สามต่อห้า เหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับ เอ
มีไหมหลังคอร์ดอะเสิร์ฟเหมือนเหมือนโยนแล้วก็ขึ้นอย่างนี้ไหม
เสิร์ฟมาอาร์ตยังไงเอกอฟ
ใช่ไหมโยนเหมือนเสิร์ฟในคอร์ดไหมเขาอะ
เอยังไง
เหมือนใช่ไหมแม็ก
เอตีหัวมาอาร์ตตีหัวโอ้โห ครับสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมเก้าสิบห้าท่านนะครับขอบคุณมากนะครับมาดูอาร์ตเสิร์ฟ ห้าต่อสามนะครับเสิร์ฟหยอดหน้าเน็ตเอแปร ยังไงกอฟแปรยังไงใส่หรือเปล่าโอ้โหเจ้าเอ
ไม่เห็นว่าให้แม็ก
ไปแล้วครับหกต่อสาม เปลี่ยนข้างหรือเปล่าครับ
โอ้ยลองดูเสยเว้ย
หกต่อสามนะครับ อาร์ตได้เสิร์ฟ
สามก็สามเจอบอกเลย
เสิร์ฟไปเอยังไงครับต่อสองหนึ่งนะครับเหลี่ยมป๊อกเดียวจะรอดหรือไม่รอด
ไอ้โอ้โห
กอฟแปรออกครับใจร้อนไปหน่อยครับ กาจะแปรกินนะครับลูกมัน ออกนะครับ สามต่อหกนะครับ ยังไงแปรเอตีหัวอาร์ตโอ้โหไปไม่ได้แล้วครับ อันนี้จะเอไล่มาเป็นสี่ต่อหกนะครับ ครับสี่ต่อหกเอ ร้อยเอ็ดได้เสิร์ฟ เสิร์ฟหยอดหน้าเน็ตกอล์ฟยังทันโอ้โหเจ้าเอกะให้ตายนะครับตัวเองก็เลยตาย โอ้โห หกต่อสี่นะครับมาดูอาร์ตเสิร์ฟ
มีกดนะ
เสิร์ฟไปเอยังไงกอล์ฟยังไงเอเอตีมากอล์ฟ กระทืบหยอดยังไงโอ้โห หน้าเน็ตนะครับ เจ้าเอ กระทืบลงหน้าเน็ต มาดูเกมเสิร์ฟของเจ้าเอร้อยเอ็ด สี่ต่อหกเสิร์ฟมาช่องกลาง นะครับ อาร์ต ยังไงครับโอ้ยเจ้ากอล์ฟใจร้อนไปหน่อยนะครับ เอาละครับตอนนี้ไล่มาเป็นห้าต่อหก สูสีแล้วครับตอนนี้เกม มาเบียดกันอยู่ที่ห้าต่อหกมาดูเกมเสิร์ฟของเจ้าเอร้อยเอ็ด เสิร์ฟมาช่องกลางอาร์ตยังไงเอกดมาอาร์ตโอ้โหตีเสมอจนได้นะครับตอนนี้หกต่อหกนี่แหละครับ เอร้อยเอ็ดครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชม หนึ่งร้อยสามสิบสี่ท่านนะครับขอบคุณมากนะครับ นะครับ หกต่อหกเสิร์ฟมา นะครับ ออกครับโอ้โหเจ้ากอล์ฟแปรออกนะครับ กอล์ฟท่าเรือนะครับ เจ็ดต่อหกนะครับ เอนำเป็นครั้งแรกครับยังไงใส่เลยหรือเปล่าเอทันหรือเปล่าโอ้โห ลูก ตีเสมอ ยังยังไม่ตีเสมอนะครับเอาครับ
แบตมืดแล้ว
หก ต่อเจ็ด พื้นที่จะเจ็บไม่พอ ทำไงวะ
เรียบร้อย มันถ่ายไม่ได้แล้วนะ
ถ่ายได้อยู่
ไม่ได้แล้ว
เหรอ นี่ไง
หยุดละเหมือนมัน stop เลยแหละ
ดำเนินอยู่นะ คนดูอยู่เพิ่มอยู่
ได้ได้
เสิร์ฟไป ยังไงครับ เอตี กอล์ฟ เอมองไปยังไงครับอาร์ตใส่เลยหรือเปล่า
เรียกตะกร้อแล้วห่วงแล้ว
เอาแล้วครับหยอด ยังไงครับใครจะพลาดครับมาดูใครจะฆ่าตัวตายดูก่อนดูไปเรื่อยๆ เอแปรไปอาร์ต ยังไงโอ้ยหลงกันครับหลงโอ้โห
ตะกร้อแล้วห่วง
เจ้าอาร์ตไม่เล่นนะครับขาขวา ตอนนี้เจ้าเอก็เลยได้แต้มที่แปดไปเรียบร้อยนะครับแปดต่อหกแล้วครับโอ้โห สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมหนึ่งร้อยสี่สิบห้าท่านนะครับตอนนี้โทรศัพท์ผมมีปัญหาอีกครั้งนะครับข้อมูลเต็มนะครับเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบนะครับ
น้องใส่รองเท้าเลยเดี๋ยวเด็ดปากน้ำแปลข้างพี่ไป
อ่านข้อความไม่ได้นะครับอ่านคอมเมนต์ไม่ได้นะครับขออภัยนะครับ
สองพันพอ ไหวไหมเฮีย ไหวได้ ไหวปะ ให้ไปเดียดแปลข้างพี่ตอนนี้เลย
บอกเบิร์ดปากน้ำหน่อยไปเดี่ยวกับหยอง
ฮะ
สามสี่เลยคืนนี้
เบิดอ่ะ
เออเจ็บขาเตะให้บอก
เบิ้งสวยหรอก มันเดียวเดี๋ยวไม่ได้เธอสองเต็ม
เตะไปยังไงครับก๊อฟ ท่าเรือใครเข้าใครออกเจ้าเอไปยังไงใครจะฆ่าตัวตายดูกันยาวๆเอยังไงกดเอ เอ
แอดตีลังกาเลย
อาศัย อาศัยยังไงช่วงยาว ขายาวโอ้โหไปเลยออกครับ
เอาคือปรากฏออก
มันกดไม่ได้อันนี้ข้อมูลเต็ม
ไหนเรื่องขึ้น
ข้อมูลเต็ม
กดนี่ออกเลยนี่ออกกี่ดอก
ไอ้มันกดออกไม่ออกเดี๋ยวปล่อยไปเถอะมันไลฟ์สดได้อยู่ เออแต่เราอ่านไม่ได้ช่างขออภัยครับแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้ เข้าไปสาธุห้องแรง
เอาครับ
ไปเรียนให้ลูก
มาดูเกมเสิร์ฟ เก้าต่อหกนะครับเอาละครับเกมสิบสองเสิร์ฟไปช่องกลางเอาครับเอใส่ยังไงโอ้อาร์ตยังอยู่ก๊อฟเอาไหมออกครับโอ้โหเจ้าอาร์ตใจร้อนนะครับโอ้โห น่าเสียดายนะครับ นี่แหละครับเจ้าเอจะเคี่ยวกว่านะครับลูกทำลูก รูปเกมจะเคี่ยวกว่าฝั่งโน้นนะครับ สิบต่อหกนะครับโอ้โหหลังจากตามหลังนะครับ ตอนนี้มาแซง กลางกลางเกมนะครับแล้วก็ยาวม้วนเดียวนะครับ สิบต่อหกครับเอาละครับ ไงครับเอ เป็นนักตะกร้อที่ เชี่ยวกว่านะครับลูกทำนะครับดูครับ ฝั่งโน้นยังไงเอละเอียดกว่าโอ้โหชมไม่ได้ครับโมงใส่เน็ต ตอนนี้
เอามานั่นเตะ
กอล์ฟท่าเรือกับอาร์ตท่าเรือตามหลังอยู่หกต่อสิบ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบท่านนะครับขอบคุณมากนะครับ เอาครับยังไงครับ
หมุนภาคอยู่
เสิร์ฟวิทย์เข้าสามสี่ไหมกดไม่ออกข้อมูลเต็ม
เอาทำไมไม่กด วันนี้เหรอสามสี่เหรอ เอ๊ะวันนี้
ไปดิเหลี่ยมไหม
ฮะ
สิบต่อหกนะครับเกมสิบสองนะครับ
เองยังมาโยนระเบิด
เอยังไงครับกอล์ฟท่าเรือยังไง
ถ้าเกมสิบห้าทำไง
กอล์ฟโอ้โห สุดยอดนะครับช็อตนี้
สาม
เกมสิบสามนะครับขออภัยนะครับ เป็นเกมสิบสามนะครับตอนนี้ กอล์ฟท่าเรือกับอาร์ตท่าเรือตามหลังอยู่หกต่อสิบ เอาครับ
เหยียบเกือบตายนั่นน่ะ
เป็นเหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับ
เหยียบใส่เม็ดปาดใส่เม็ด
เออาร์ตใส่แล้วครับไม่อยู่แล้วโอ้โหยังทันยังไง เอปล่อยอาร์ตมองมายังไงครับสองหนึ่งครับเจ้าเอบอกขอต่อคนเดียวครับโอ้โหครับ นี่ครับ
ไม่อยากเสียตังค์หรอกค่าน้ำมันไปเชียงใหม่เอาไปสามไปร้อยหนึ่ง
ไม่ได้ยอง
สิบต่อหกนะครับโดนล็อกสิบนะครับ โอ้ยออกครับ
ยองเอาห้าไปห้าร้อยหนึ่ง
เอาแล้วครับ ตอนนี้เจ้าเอหนีไปเป็น
ห้าร้อยหนึ่งไหม
สิบเอ็ด
ห้าละมาร้อยหนึ่งไหม
ต่อหกนะครับพอสองแต้มเกมนะครับ
มั่นใจหา
เสิร์ฟโยงไปอาร์ตยังไงครับ
นี่มากี่ร้อยนะ
กอล์ฟ เอแป
ฝั่งนู้นไม่มีลูกทำนี่หรอ
ยังไงครับ เอโอ้ยังทันครับข้ามไป
เฮ้ยไม่กล้า
ครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับแสงอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่า ไม่มีไฟนะครับสนามชนะรุ่งแสงครับ
ห้าเขาก็ลอง
พระอาทิตย์จบพระอาทิตย์ตกก็คือจบนะครับเกมเลิกนะครับ ไม่มีแสงไฟนะครับมีแต่แสงพระอาทิตย์ เอา ยังไงเจ้าอาร์ตกระทืบหรือเปล่า
เฮ้ยกูไม่กล้าแล้ว
เอาละครับไล่มาสิบ
ไม่แล้วมันมีคู่คู่ไหม
ไล่มา ไล่มาเป็นเจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ
เขียน ลูกลงเป็นออกลูกออกอะไรสามที
เอยังไงครับ
แล้วเมื่อกี้ก็
กอล์ฟ อาร์ต เอมองไป กอล์ฟยังไง หยอดหน้าเน็ตเจ้าอาร์ต เอโอ้โห มาแล้วครับ ตอนนี้แปดต่อสิบเอ็ดแล้วครับเอาแล้วครับ งานเข้าหรือเปล่าครับเจ้าเอต้องเอาให้อยู่นะครับเพราะว่าต่อให้ฝั่งนู้นสองคนนะครับ
บักหยองหวงแล้วบักหยอง
แปดต่อสิบเอ็ด เสิร์ฟมา ออกเยอะครับ
ทำไมเงียบๆวะเนี่ยเนี่ย มึงเข้าผิดเหรอ เข้าผิดเหรอ พวกเนี้ย
ครับมาดูลูกเสิร์ฟของเอร้อยเอ็ด สิบเอ็ดต่อแปดนะครับขอสองแต้มเกมนะครับ นะครับ โอ้โหยังแปรข้ามมาครับยังไงครับกอล์ฟ กอล์ฟท่าเรือตีมา
เล่นกับโน้ตเที่ยวนี่อยู่โน้ต
ยังไงครับ ใส่ไปกอล์ฟเอหยอดหน้าเน็ตกอล์ฟยังทัน อาร์ต ตีข้ามไปโอ้ ลงครับโอ้โหลง
สี่ต่อสี่ต่อสี่สี่สี่
ยี่สิบไปเลยพี่
ขอแต้มเดียวเกมนะครับ เอร้อยเอ็ดขอแต้มเดียวเกม
พี่ไก่พี่ไก่อย่าเวอร์พี่ นักกีฬาหมดแล้ว พี่ไก่แจ้มันมีคู่ในรายการไหมที่สามสี่ ใครบ้าง
นี่คู่เดียว
ใครกับใคร
เฮ้ยเฮ้ยที่นาจีไปกันไหนแล้ว
ของสองแต่ให้นะไอ้ผมก็เลยพี่รถช่องน่ะ
หนึ่งบัง
พี่รถช่องอ่ะเมื่อกี้อ่ะไอ้
เสิร์ฟพลิกเน็ตนะครับยังรับได้ครับกอล์ฟ เอเอตีข้ามไป กอล์ฟ ท่าเรือนะครับฝั่งนู้นอาร์ตท่าเรือกับกอล์ฟท่าเรือ ยังไงครับเจ้าเอยังไงใช้ส่วนสูงเป็นประโยชน์ยังไงครับออกครับโอ้ ก็เรียบร้อยนะครับสู้ เอร้อยเอ็ดไม่ได้นะครับเพราะว่า เอร้อยเอ็ด ละเอียดกว่านะครับโอเคนะครับค่ายสวนเบน อาร์ตท่าเรือแล้วก็กอล์ฟท่าเรือก็แพ้ไปนะครับแปดต่อสิบสามนะครับโอเคนะครับผมขอปิดไลฟ์สดนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเทพโยนะครับ รู้เยอะเสียเยอะครับเทพโยครับ อ่าเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับตอนนี้กระเป๋าตังค์แห้งหมดแล้วครับผมผมที่ผมไม่มามังกรหลวงเพราะว่าผมหมดตังค์นะครับผมโอเคครับแล้วพบกันครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
เขาขอเสิร์ฟหมดนะ ตะกร้อไม่เลิกเยี่ยมตัวเสิร์ฟได้ไงตะกร้อ
ปิดไม่ได้เราทำไงอ่ะ
เขาอยากจะเสิร์ฟขาเขาสั่นแล้ว
วิทย์ ข้อมูลมันเต็มปิดไม่ได้ทำไง
ปิดได้กดออกเสร็จสิ้น
ไม่ได้ มันไม่ทำงาน
ต่อยหกแต้มกล้าเดียวไหมตะกร้อไปอย่าต่อหกแต้มอ่ะ
มันไม่ทำงาน มันไม่ทำงานข้อมูลเต็มมันเพิ่งขึ้นมา ปิดเครื่องเลยมันจะบันทึกไหมถ้าเราปิดเครื่อง
พอแล้ว พอพอ กดปิดเลยกดปิดตรงนี้กดกดปิดตรงนี้นะ
เหรอ
กดตรงล็อกโทรศัพท์